สวัสดีครับกิ๊กคลินิกรถเก่าหรือว่ากิ๊กคู่เสมอของเพื่อนๆนะครับนี่พามาชม TFR แปลงเป็น Dragon นะครับคันนี้
โอ้โหวันนี้รีวิวกลางแดดเลยอะ
รีวิวกลางแดดเลย
ให้รู้กัน
ร้อนกันเลย
ให้เห็นกันทุกซอกทุกมุมแบบชัดๆ
คันนี้เป็น Isuzu TFR จดทะเบียนปี 2534 นะครับได้ยกบอดี้ Dragon Eye มาใส่ทั้งคันเลยคันนี้
เป็น Dragon เลย
เป็น Dragon ทั้งคันเลยคันนี้
อะไรใช้กับ Dragon ได้หมด
Dragon หมดเลยภายในก็เป็น Dragon หมดเลยครับ
นี่เป็น Dragon ตัวท็อปไฟฟ้านะครับ
เครื่องเทอร์โบพวงมาลัย power แล้วนะครับคันนี้
เครื่องเทอร์โบ
กระจกไฟฟ้าขึ้นลงปกติเลยคันนี้
ภายในโคตรสะอาดฟิล์มติดใหม่
ฟิล์มใหม่กันศาสตร์ใหม่แอร์ใหม่
แอร์ไล่ใหม่ คันนี้ทำมาเยอะครับเพื่อนๆนี่ตัวนี้ก็ติดมาใหม่นะครับติดตั้งให้ใหม่
สีนี้ได้เดิมและบางๆเลยนะครับพี่ๆ
บางจริงคันนี้
เดิมๆและบางๆเลย
ใครชอบรถบางคันนี้เลย
ใครชอบรถบางคันนี้เลย
บางแป๋งเลยอะ
แต่ต้องรับให้ได้ก่อนนะครับว่ารถเป็น Isuzu TFR จดทะเบียนปี 2534 นะครับ
ไม่พูดเยอะฟังราคากันเลยแล้วกันต้นคลิป
คันนี้เปิดไว้ที่ 99,999 บาทครับพี่
ถูกสุดต้นเคยขายมาเลยคันนี้
ใช่ครับ
<laughs> โอ้โหได้ล้อ all new
ย้ำก่อนนะครับว่าเป็น TFR
TFR แปลง Dragon
แปลง Dragon
แต่ขอโทษนะครับดูห้องเครื่องก่อน
ขายกันตามสภาพเลยครับ นี่
เทอร์โบ
เทอร์โบพวงมาลัย power เลขเครื่องเลขคัสซีตรง
ขับโคตรดี
ขับดีแอร์เย็นระบบเบรกหม้อลมเบรกใหม่ผ้าเบรกใหม่คันนี้
นี่ครับดูแลไปหลายอย่างครับคันนี้ service ไปเยอะอยู่
service ไปเยอะอยู่ขับดีเลยครับ
ล้อยางสวยเลยอ่ะ
อารมณ์เหมือนคุณครับ Dragon Eye เลยเอาง่ายๆครับเพราะรถมีเทอร์โบมีพวงมาลัย power
ทรงโคตรสวยเพื่อนๆสวยจริงครับคันนี้ แบ่งราคาเบาๆนะครับ 99,999 บาท ทะเบียนโอน
โอนครบภาษีค่า65
ครับผมขาดไม่เกินนะครับ
ย้ำนะครับว่าขายตามสภาพเลยราคานี้
พวกเราชัดเจนอยู่แล้วนะครับ
ใช่ครับถ้ารับได้ก็ยกหูโทรมาได้เลยครับ
ครับผม
0931244255 ครับกิ๊กคลินิกรถเก้าหรือว่ากิ๊กคู่เสมอ
แบ่งปันให้นะครับในราคาเบาๆคันนี้
ได้ผมอีกหนึ่งเบอร์ครับ
ฝากเบอร์ผมอีกเบอร์หนึ่งนะครับ091ครับ7739529ครับเดี๋ยวให้เจ้ากิ๊กสตาร์ทเครื่องลองขับดูครับ
จะปิดประตูโอ้เครื่องดีแอร์เย็น ไม่ดันไม่ไอ
แล้วขับดีจัดเลยคันนี้ ภายในได้เบาะหนังด้วยกระจกไฟฟ้า โอ้โห ดูเครื่องเลย
เย็นจริงนี่กลางแดดแป๊บเดียวเย็นเลย เบรกมือใช้ได้เนี่ยเบรกมือกลางเอาด้วยกันนะ
ใช้ได้หมดไม้หน้าปัดขึ้นครบหมดนะเพื่อนๆคันนี้ ขับดีเลยอ่ะ โอ้โห โชว์ท่ายากไปทีหนึ่ง ฝุ่นตลบตบตวน โชว์ท่ายากอะกิ๊ก
ดิฟดิฟดิฟ
ให้ดูสมรรถนะของรถนะครับเครื่องและช่วงล่างดี
แอร์เย็นช่ำเลย
พร้อมขับแน่นอนครับเพื่อนๆก็ฝากเบอร์โทรและยิงราคากันให้เรียบร้อยแล้วนะครับ 99,999 บาทนะภายในสวยครับกระจกไฟฟ้า
ไหนสวยเบรกมือกลางก็
ฟิล์มเพิ่งติดนะครับเพื่อนๆ
ยังเปิดจกขึ้นลงไม่ได้ฟิล์มมันติดมาระบบแอร์ทำใหม่มา
อีก5วัน อีก5วันเข้าไปแกะออกนะครับ พวงมาลัยดูคอนโซลหน้าปัด นี่
ย้ำอีกทีนะครับว่าเป็น TFR นะครับแปลงเป็น Dragon Eye
TFR แปลง Dragon Eye นะเพื่อนๆนะ เราย้ำกันตลอดคลิปนะครับว่าคันนี้เป็น TFR นะครับ
TFR แปลงเป็น Dragon Eye
แต่โคตรได้อารมณ์เลยอะสวย
ใช่ครับ ขายกันตามสภาพเลยครับถ้าคิดว่ารับสภาพได้ ก็ยกหูโทรมาได้เลยครับ
เนียนทุกจุด
เลยได้อารมณ์ Dragon Eye เลย
รถอยู่บ้านโป่งราชบุรีนะเพื่อนๆนะ สนใจนะครับก็โทรมาได้เลยนะครับที่เบอร์พวกเรา2คนนะเพื่อนๆมาลองขับดูก่อนนะครับไม่ผิดหวังนะครับกับราคาไม่ข้ามแสน นะครับตัวนี้มันเป็นตัวท็อปใช่กิ๊ก
body มันเป็น body อะไรวะ Dragon Eye ที่มันเป็น four wheel เพราะหัวเกียร์เราใส่หัวเกียร์ four wheel มา
ได้ของเล่นเยอะอันนี้
ได้ของเล่นเยอะ ได้ body บางๆเลย
เรานำ